กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนท์คลองแปดนะฮะกับ SLOTXO ฮะแล้วเราอยู่กับเกม แปะแมวมหาปรายฮะ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะยอด bet ไม่ต้องพูดครับเราจะเล่นกันที่สูงสุดเลยฮะเจ็ดสิบห้าครับอ่า info ฮะก็ไม่มีอะไรครับรอบนี้เป็นเกมเกมนี้เป็นเกมที่ได้รับการเรียกร้องมากที่สุดครับมีทั้งหมดยี่สิบห้ารายครับเดี๋ยวเรากดไปหนึ่งร้อยครั้งเลยครับเรามาดูกันว่าเราไม่ได้เล่นกันมานานเนี่ยมันจะดีไหมมันจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะสามสิบหกมาฮะ เออตอนนี้ผมมีทุนแค่ ห้าพัน นะฮะเรามาดูกันว่า ห้าพัน เนี่ยเราสามารถทำให้มันงอกเงยได้เท่าไหร่นะฮะ ช่วงนี้มีหลายคนบอกว่าเล่นแปะแมวไม่แตกเลยผมก็จะลอยผมก็เลยลองมาดูว่ามันไม่แตกจริงเปล่านะ ไป เอา โอ้มาครับมาครับ you win free game ครับอ้าวใครบอกไม่แตกเอาจัดไปเดี๋ยวโชว์ให้ดูฮะดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ฮะอันนี้หมุนไปแค่ห้าครั้งเองนะเนี่ย อ่ะฟรีสิบ spin ครับจัดไปครับ ไป ดอกแรกเท่าไหร่ดอกแรกร้อยยี่สิบอือหือน้อยเกิน <laughs> อ่ะ ดอกสองครับ ดอกสอง เอ้ยนานไปแล้วนานไปแล้ว ร้อยเก้าสิบสองครับอืม ผมว่ามันไม่ใช่แค่ไม่แตกอะผมว่ามันแตกน้อยละ <laughs> เออ โอ้นี่มาแล้วครับ หนึ่งพันห้าสิบหก ครับอืมกำลังดูข้างล่างอยู่กำลังดูเลยว่าอันไหน <laughs> มาครับอีกดอกไป อีกดอกไปอีกดอกเก้าร้อยสี่สิบสองครับมาอีกดอกแล้วเอาดิ โถ่เอ้ย ไปอีกรอบมีอีกไหม หกร้อยหกสิบครับเริ่มลดลงเรื่อยๆครับแต่ก็ยังเยอะอยู่นะอืมดูสิมันจะแตกถึงหมื่นเปล่า ถึงหมื่นหน่อยอะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ครับ ขอแค่ถึงหมื่นนะฮะอืมจะได้แบบ อิ่มเอมอิ่มเอม <laughs> เหลืออีกสามครั้งนะฮะอันนี้คือรอบที่อ่าอันนี้คือหมุนหกรอบแล้วนะร้อยหกสิบสองครับอือน้อยเกิน โอ้สี่ร้อยห้าสิบหกครับโอ้เลขสวยสี่ห้าหกนะ อ่ะ ตอนนี้คือยอดเราอ่ะเหลือน่าจะเหลืออีกสองครั้งป่ะ อันนี้คือครั้งอันนี้คือรองสุดท้ายนะครั้งรองสุดท้ายนะฮะ เอ่อนานไปแล้วอ่าหนึ่งร้อยหกสิบสองครับก็ก็โอเค โอเคโอเค อ่าห้าพันแล้วเลยห้าพันแล้วต่อ ครั้งสุดท้าย มับมือห้าร้อยหกสิบสี่ครับ โอ้กำไรน่าจะประมาณ ห้าพัน กว่านะ ห้าพันห้าร้อย อ่ากำไรประมาณ ห้าพัน แล้วกันตีไปอย่างนั้นนะครับก็ โอเค เฮ้ยเลิกเลย ก็หรือว่าผมโชคดีวะหรือผมมาตอนมันมันเข้าพอดีแต่ว่ารอบนี้มันแตกน้อยนะถ้าเทียบกับรอบที่แล้วที่ผมเคยเล่นนะเออก็ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฮียนนคลองแปดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ